สวัสดีค่ะดอกไม้เพ็ญนภาสมสุขค่ะ มินี่สิพ่อพ่อแม่พี่น้องมายางเล่น ส้มนกส้มใหม่เพราะว่าบรรยากาศที่นี่เหมาะสำหรับการกางเต็นท์ แบบว่าจะ สมมุติว่าเฮ้า แบบว่าเป็นคือจ้างแบบอยู่ภูทับเบิก บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบ <laughs>
อุ้ยอะไร มาครับคู่มวยครับ
เอาเดี๋ยวนะ
นักมวยครับโอ้ยถ้าเอา
เอาเดี๋ยว
ดอกเหมยเป็นมวยนะครับ มาสิครับ
เอาเดี๋ยว
โอ้ยชกโอ้ยมีศอกเลยครับ ดอกเหมยครับเจอกับแสนสถานครับวันนี้ครับ มาดิครับโอ้ยชกครับ อันนี้หมดยกสี่นะครับเป็นมวยยกห้าแสนสถานชนะแล้วนะครับ แสนสถานชนะแล้วนะครับ
ยังไม่ชนะเลยยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เอา ดอกเหมยต้องต่อยให้ล่วงนะครับเป็นมวยหมัดนะ โอ้โหโดนลงล่างครับโอ้ โดนลงล่างครับจะเป็นมวยยกห้านี่เสร็จเลยนะครับ โดนลงล่างแบบนี้หิ้วปีกตี ตีโอ้ย ตีชิง โอ้ยมาแล้วครับแสนสถาน แสนสถานหลอกยกขาหลอกโอ้ยลงล่างอีกแล้วครับโอ้ยตีตีโอ้ยตี
อะไรจากอะไร
โอ้ กรรมการแยกครับ กรรมการแยกครับ มาดิครับดอกเหมยครับ มาดิครับ จะเอาชนะได้เปล่าครับ โอ้ยโดนอะไรกันเนาะตีกระจับแล้วครับโดนลงล่างอีกแล้วครับทำอะไรไม่ได้เลยครับ โดนลงล่างตี ตีโอ้แยกครับกรรมการแยก
เหนื่อย
กรรมการมาดิครับถึงยันได้ชนะนะครับ
พี่กะ
โอ้ยเสร็จเลยครับลูกนี้ครับลูกนี้ครับเสร็จเลยครับ
เบ
เสร็จเลยครับลูกนี้ครับ อย่างนี้ต้องเอาไปทำอะไรครับ
เบบี
แบบนี้ครั้บ
เอาไปปิ้ง
โอ้ แบบนี้เสร็จเลยนะครับ
เบบี้
แบบนี้ เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โห
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยทำไมอ่ะ
ก็บีบีทำหนู
เฮ็ดอีหยัง
ก็บีบีทำหนูอ่ะ บีบีตีหนูอ่ะ บีบีทำแบบนี้
โอ้
บีบีก็ทำแบบนี้
ห้วยหน่อยห้วยหน่อย
ว้า
โอ้ นี่ท่าโกรธประจำตัวของดอกเหมยนะครับ
แล้วบีบีก็ทำแบบนี้หนู
เฮ็ดหยังว่าได้เฮ็ดหยังเลยกอดซื่อ
แล้วบีบีก็ตึงตึงตึง
โอ้ตีทองอีก
แล้วบีบีก็ตึง
โอ้ศอกอีกโอ้เป็นศอกอีกโอ้ โอ้หอมแก้มให้หอมแก้มให้
หนูก็เจ็บ แล้วหนูก็เจ็บ
โอ้
แล้วบีบีก็หัวล้าน
อ๋อห่วย ดีตัวโป้เป็นหัวอันนี้หัวแสน มันยังลานอยู่เดี๋ยวนี้ อะไร
คือจะว่าเจ้าของรอเนาะ
รอเหรอ ถ่ายคลิปยังกันเนี่ย
ถ่ายคลิปเดินชมนกชม
คือว่าไปชม
ก็ชมไปแล้วก็ปีปีมาเดินเตะตูดหนูทำไมอ่ะ
ฮะ โอ้ใครเตะ
ปีเตะ
อ๋อโอ้เบเบ เบเบเออกล้องกล้องกล้องก็เบโอ้เบโอ้ หัว
ว้า
โอ้ โอ้ เท่าแล้วเนี่ยเท่าแล้ว
ไม่ต้องได้เท่า
โอ้ เบิ่งลงส่งขี้ส่งขี้เอาเขาสิเบียนเขาสิเบียน
ส่งขี้ส่งขี้ส่งขี้
เขาสิเบียนเขาสิเบียน
ส่งขี้ส่งขี้ส่งขี้
เอา อย่าเฮ้เออส่งมันขี้
เหนื่อยแล้ว
โอเคไปไหน
ไปตามหาหัวใจ
ไปรถสัน บ๊ายบาย บ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตาม
ไม่ใช่ปีปีเป็นคนพูดเดี๋ยวหนูเป็นคนพูดภาษามือ
อ่ะ บ๊ายบาย
เอ้ปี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 คนพูด
บ๊ายบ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 ายอ่าอ่าบาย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 โบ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 กดไลค์กดไลค์
นะไม่ใช่ปีปีพูดปีปีก็พูดหล่อๆแต่หนูเป็นคนพูดภาษามือเองทำไมปึกอย่างนี้ล่ะ
ฮะพูดบ้างเนี่ย อ๋อ อ๋อโอเคโอเค อ่ะ
หนึ่งสองสาม
บ๊ายบายฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแสนสถาน My PK แล้วก็ช่องดอกเหมย สาวไอเพญนภาสมสุขแล้วก็ช่อง แล้วก็ Facebook แสนสถาน PK แสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็ Facebook ดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งแล้วก็ Facebook สำรองดอกเหมย เพ็ญนภา
โนโนไม่มีคำว่าดอกเหมยมีแต่เป็นนภาจิตงาม
อ๋อเพ็ญนภาจิตงามแล้วก็วันที่22นี้ฝากติดตามไลฟ์สดกลุ่มปิดของดอกเหมยเพ็ญนภาได้นะครับเข้ามาซื้อบัตรรับชมกันได้นะครับผมที่เพจ ไลฟ์กลุ่มปิดดอกเหมย
วันนั้นปีปีจะเป็นหมอแคนให้หนูก็บอก
แล้ววันนั้นก็น่าจะเป็นหมอแคนให้ดอกเหมยด้วยนะครับโอ้เด้าโอ้เด้าแต่งติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งติ่งลิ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 งตกสางหางสั้นจริงโอเคครับผมฝากติดตาม ดอกเหมยกับแสนสถานน้ำเด้อครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ